จ๋า
เริ่มกันนิดนึงแล้วกันเห็นหนังสือเขาบอกว่ามีแบบว่าน้องคิมอ่ะโพสต์คำว่าคิดถึงนะ
ครับ
ในไลน์อ่ะฮะตกลงว่ามันจริงไหม
อ่า อ๋อ
ตรงนั้น
อย่าง จริงๆอ่ะมัน ผมว่ามันไม่ได้มีอะไรหรอกครับก็คือตามนั้นเราก็เม้นแต่ละคอมเมนต์ตามอินสตาแกรมอะไรอย่างนี้เราก็เม้นกันแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ปกติทุกๆคนก็เราก็สนิทกันอยู่แล้วแล้วก็
อือหือ
ด้วยความสนิทกันน่ะเราก็เม้นแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรอ่าฮะ
อือหือกลัวพี่จะเข้าใจผิดไหม
อย่าเลยครับก็ อยากให้เข้าใจว่าเราสนิทกันจริงๆเพราะว่าเราก็รู้จักกันมานานแล้วก็เราก็เติบโตมาในวงการพร้อมๆกันแล้วก็
อือหือ อืม
นั่นแหละมันเหมือนพี่น้องกันมันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับ
มันไม่มีอะไรกันเลย
เราก็ยืนยันนะว่าการ ทำคู่นี้เป็นแบบแนวเพื่อนแนวพี่น้อง
เพื่อนพี่น้องครับผม
คุย
ไม่ได้มีอะไร
ครับ
ยังไม่ได้คุยเลยครับก็เนี่ยผมว่าเดี๋ยวเสร็จนี้ก็คงต้องคุยนิดหน่อยเพราะว่าเรื่องมันก็ค่อนข้างกระทบหลายคนเหมือนกัน
อืม
กลัวไหมคะว่าจะไปตอกย้ำคู่จิ้นเรากับคิมด้วย
<laughs> อันนี้ก็เป็นผลดีมั้งจะได้ละครจะได้ดังๆนะ
อื
<laughs> ครับ
ม
อย่างนี้เวลาจะเม้นหากันมันต้องระวัง
แล้ว
ต้องระวังมากขึ้นไหมมาก
คำพูดอะไรมากขึ้นไหมหมาก
ก็ ระวังไหมถ้าถึงขนาดนี้แล้วผมว่า อยากจะบอกว่าก็คงทำตัวเหมือนเดิมครับพวกเราก็ยังสนิทสนมกันเหมือนเดิมก็คงไม่มีอะไรจะลดลง
อือหือ อืม
เพราะเราก็ถือว่าเราบริสุทธิ์ใจ
ใช่
มาจ๋าแต่มันเป็นไลน์นี้ไอไลน์อ่ะแล้วเราแบบต้องระวังไหมว่าทีหลังเวลาเราโทรศัพท์อะไรพวกนี้เราต้องแบบเก็บให้ดีอะไรอย่างเงี้
ต้องดูแลโทรศัพท์ตัวเองมากขึ้นไหม
อ๋อ
ยค่ะ
ก็ มันก็ ในเรื่องโทรศัพท์นะครับก็ผมว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลถ้าใครมาละเมิดก็ มันก็ไม่ถูกต้องนะ
อืมแล้วเขารู้ได้ไงอ่ะ
ก็ละเมิดไง
<laughs> กดไหม
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าขอบเขตการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมีอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้มันก็คือ
อืม
มันเกินเส้นแล้วมั้ง
อืม
โดยส่วนตัวกังวลความรู้สึกใครมากที่สุดคะพี่เจษหรือน้องคิมหรือของวิวหรือยังไง
จริงๆอ่ะก็เป็นห่วงทุกๆคนนะเพราะว่าทุกคนก็มีผลกระทบทุกคนสำหรับตัวผมเองผมก็ยอมรับ ว่าผมก็รู้สึกเหมือนกันไม่ใช่แบบ เล่นๆก็ซีเรียสเหมือนกันก็อยากก็เป็นห่วงทั้งหมดครับผม
อืม
อย่างนี้ต้องระวังตัวเองมากขึ้นขนาดไหนกับการเรื่องโทรศัพท์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ต้องระวังขนาดไหนอยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะผมก็เวลาคุยในไลน์หรือว่าคุยอะไรกับใครเนี่ยผมก็เป็นแนวนี้อยู่แล้วครับผมก็คุยแบบก็
อืม
ขำๆพี่น้องแล้วก็ด้วยความสนิทกันมันก็เลยกล้าคุยกล้าที่จะพิมพ์แบบนั้น
เหมือนเราเป็นคนปากหวานประมาณนั้นไหมคะที่เล่นเลย
ก็จะเป็นแบบนั้นมั้ง
กลัวไหมว่าคนจะมองว่าเจ้าชู้หรือเปล่า
เจ้าชู้เหรอ
ก้ำกึ่งกันนิดนึงนะที่เล่นกับเจ้าชู้
อ่า
เอ่อ อัธยาศัยดีไงบอกตั้งแต่แรกแล้วไง
อืม
ครับ
จะทราบไหมว่าหลุดมาจากใครคะเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบ
แล้วคิดจะหาตัวไหมครับ
คิดจะหาไหมถ้าไม่อยากหามากกว่าครับก็ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ ปล่อยมันเกิดไป
อ่า
โอเค
มาค่ะมาค่ะถามต่อนิดนึงแล้วที่ข่าวในเน็ตเขาบอกว่าความจริงแล้วน้องวิวอ่ะคบกับมาริโอมาแค่ขาหลอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะเจอหรือยังอ่านหรือยัง
สีหน้าพี่นี่ตลกดี
ถามดู
อ๋อครับผมก็ไม่มีอะไรผมว่า เรื่องนี้นะ ผมมีคนผมรู้เรื่องแล้วก็มีคนมาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องจริง
อืม
ผมรู้แค่นี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะสืบต่อหรือว่าจะอะไร
เราสบายใจอยู่แล้ว
ใช่ครับส่วนตัวก็ยัง ก็รู้จักพี่โอมานานแล้วก็นับถือเขาเป็นพี่คนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
ไม่มีวันที่จะทะเลาะกันน่ะ
อืมแล้วอย่างน้องวิวล่ะคะเขาอ่านข่าวนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้คุยกันเลยครับเรื่องข่าวนี้
มีคนเห็นวิวไปกินไอติมกับมาริโอ
อืม
อ่า
เออเออเออ
นั่นแหละก็ที่พูดถึงนี่ก็คือมีคนมาบอกแล้วก็มีคนมาบอกอีกว่ามันไม่ใช่
อืมเราเชื่อใจวิวหรือว่าถ้าถามยังไงไหมคะ
อืม จะถามโอ้ถามวิวไหม
ก็จริงๆถ้าเขาจะไปกันจริงๆนะก็มันก็เป็นเรื่องของเขาครับผม
จริงๆเขาเป็นเพื่อนกันเหมือนกันใช่ไหม
อืม
เขาก็คงรู้จักกันแหละทำงานด้วยกัน
อืม
รู้จักกันไหมหรือว่ายังไงอ่ะ
ก็ อาจจะถามก็ได้แล้ว
อืม
ก็ยังไม่รู้
แล้วอย่างหมากเชื่อใจวิวไหมคะเชื่อใจวิวไหม
เชื่อใจวิวไหม เชื่อใจวิวไหมก็มันก็เป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วครับผมก็ห้ามไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขา
อืม
พูดเหมือนน้อยใจ
เปล่าไม่ได้เปล่าไม่ได้
เออไม่
เหมือนแบบ
ใจ
อ่า
น้อยใจ เออพูดเหมือนตัดพ้อ
จริงเหรอ
อื
เปล่าเปล่าไม่ครับไม่มีอะไรเราเพื่อนกันเหมือนเดิม
ม อืม
อืมโอเคโอเคนะโอเค
อ่า
โอเคครับขอบคุณครับ